กูอยากออกไป
ก็สวัสดีเดี๋ยวเป็นก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox ใน map Lucky Block กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้เรามาไม่ได้มาคนเดียว เรามากับน้องกันนะทุกคน ซึ่งอีนี่มันเป็น
ใกล้ฉันมากเลยเบล
นางบ้า ฮะ
ไม่ใกล้ฉันมากเลย ถูกต้อง
ซึ่งน้องเราก็อยู่บ้านสีส้มกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเรารอ Lucky Block ก่อน
มาแล้ว ออกมาแล้ว
ซึ่งพูดไปเราก็ไม่รู้นะว่าคลิปมันจะเสียงเข้าไหม แต่ก็พูดไปเถอะนะ ไอ้มินมีคลิป เรามาดูกันว่าจะได้อะไรกัน สิ่งที่ได้นั่นก็คือ กว่าฉันไม่อยากพูดอะไรหรอก ว่าฉันได้ของดี ดีว้ากดอะไรวะ หมุนตัวนะ Q E กดอะไรวะก็หมุนตัว
ตายแล้ว ทำไมอาวุธเธอไม่หายอ่ะ
อะไรฉัน อ๋อ ตกมันไม่ อันนั้นอาวุธไม่หายนะ อ๋อ กด Q
ฉันก็ได้อาวุธหนีเธอแล้วเหมือนกัน
เธอหนีฉันเหรอ
ที่อยากเปิดช่องติ๊กต็อก
ต้องกดค้างเหรอ
โอ้
กว่า มานี่สิ มานี่สิ แอะ ห้ามเข้าบ้านกันนะจ๊ะ อีนี่ ถ้าเสียงเข้าก็จะมีเสียงอันนี้เข้าด้วย
หืม
เสียงเปิดประตู เออ เสียงปิดประตู
เว้ยก็พากใหม่เลย
น่า เออ เดี๋ยวภาคใหม่ก็ได้ แต่มันจะแบบ
มันก็จะมีเสียง
เสียงลมเข้า แต่มันจะไม่อินเหมือนตอนเล่นจริงอ่ะ น่าจะแบบอัดเสียงตอนอันนี้ไว้ด้วยเนาะ กว่าเราเป็น เฮ้ย เราไป เฮ้ย กล่องเรนโบว์ฉันลืม ลืมกล่องตรงกลางเลย ซึ่งเขาจะมีกล่องอะไรบ้างก็ไม่รู้ เราไปดูกันเถอะ เพราะว่าเขาจะฆ่าฉันได้ไหม
เอา
ได้
หมดเด้อ ญาติตัวนี้
อันนี้ของดีเหรอ
เนี่ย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 
อันนี้ของดีเหรอ
อันของฉันเนี่ย อ้าว อ้าว
ไว้ของดี
อ๋อ ที่มันไม่ตายอ่ะ ที่จริงหมุนมันต้องตายนะ ฉันไม่ยอมนะ ปกติมันจะต้องห้านาทีนะ ถึงจะได้กล่องที่สอง แต่เราเก่งไง
นั่งเดือดไร
เออ ไม่นอนดึกหรอก
ในเมื่อเก็บหมอนเพื่อนไว้นี่เด้อปวดแล้วแมวสิมาขี่ใส่ หมอน
กว่ามันยิงฉัน มันมีคนมีพลังเวท
โอ้
<laughs> ใครพุ่งไป
เน่ เอื้อ เอะตาย
อืมบึงบ้า
โดนทีเดียวตายเลย ไม่ว่ามีอีกมีอีกกล่องหนึ่งห้าสิบเอ็ดนาทีไม่ห้าสิบเอ็ดวิ นั่งกระโดดเล่นดีกว่า เล่นตาย ก็ถือแปดสิบโลบัคนะ
แกติดตัวบั๊กอะไร
นะไม่แน่เลย ไม่เอาสีฟ้า เปม
อ้าวฉันโดนระเบิด
เปมหายไปในแสง
กูโดนได้ไงเนี่ย
พอแล้ว
กลับดีกว่า อีดอกเสียงเกมดังมากรอแป๊บ
แล้วก็ปิดเสียงในเกมไปเลยแบบ แบบใคร
อ่อนว่ะ
มาอุ๊ยอยู่ดีทำไมฉันอยู่ดี
เฮ้ยฉัน ฉันไม่ฉันไม่ออกไปแล้ว
ตอน
<laughs> ฉันไม่ออกดีกว่า ฉันอยู่ข้างในเหมือนเดิมดีกว่า ซึ่งเรามาดูกันว่ากล่องต่อไปคือ กล่องสีชมพูมันจะให้รอประมาณสิบนาที ส่วน กล่องสีฟ้าต้องประมาณแบบเกือบชั่วโมงเลยใช่ไหม
อาจจะกล่องสีฟ้าก็คือจะเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วบวกอีก
เดี๋ยวมีกล่องอันนี้ด้วยว่าเราต้องรอ ถ้าเกิดเราเล่นครบชั่วโมงจะได้กล่องสีส้ม
มาเร็ว
ฉันไม่ไปหรอก ฉัน ถ้าฉันไปฉันก็ถูกแกหลอกฆ่าละสิ
ฉันทอดไข่ให้กิน
ฉันได้ของดีแล้ว ไปเลยติตี้จิก อ๋อนก ไปแล้วนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันติดนก กด กดอะไรลงอะลงไม่ได้ กว่าฉันลงไม่ได้ กว่าฉันลงไม่ได้ อย่ายิงฉัน อย่ายิงฉัน
ฉันช่วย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  ฉันช่วยเธอได้ลงไง
กว่ากูไม่อยากตาย กูได้ของเยอะแล้ว มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
แย่แหละ
อีนกสารเลวไม่ปล่อย
กระทะแรงกว่าเยอะเลย
<laughs> ฉันจะจำไว้ว่านกนั่นมันเป็นนกมรณะ เฮ้ย เราไปตรงกลางดีกว่า กว่ามันมีตรงที่ยังไม่คนเอา เรารีบไปกันเถอะ ขนาดไม่มีอาวุธยังไม่มีคนมาฆ่าอ่ะ คงจะอ่อนหน้าดู แล้วมึงเป็นไรโรคหัวโยกเหรอ
ใช่กำลังโยกหัวอยู่
กว่ามันถี่พรมอ้างมึงอ่ะ
นี่
อย่าไปหย่องนะ
นี่ เออนั่นแหละมันมาฆ่าฉันใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่มีอาวุธสักอย่าง กว่าเรนโบว์
ใช่ไหม เธออยากจะฆ่าฉันใช่ไหมอย่ามาแย่งของของฉัน
อย่ามาแย่ง
เธออย่ามาแย่งของฉัน นะอีดอกทองนี่อย่ามาแย่งกู หนีไปซะ อย่ามาแย่งกู
ก็แค่แม่บ้านยิงก็ไม่โดน ยิงก็ไม่โดน อ้าวฉันโดนอะไรเนี่ย
โดนกูยิงไง
สัตว์ สัตว์ใคร
<laughs>
<laughs>
อืม
ฉันได้ของดีมาแล้ว
โอ้ยมีแต่ของรอนานๆหรอเปม
อือ อ๋อระเบิดแฟลช ไม่ใครรู้หรอกว่าฉันได้ระเบิดแฟลช
อุ้ย
อ๋อขี่ด้วยกันได้ด้วย
อุ้ย เขาน่ารักจัง Oh no ว้าว ว้าว so sad เมื่อกี้เขาบินเข้ามาในบ้านฉันเลยด้วย
ยิงกีไม่ไปเลยจ้ะ กว่ามันจะยิงแฟดใส่ฉัน อีกหนึ่งนาทีเองเธอหลุดเหรอ
ไม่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  ฉันว่าจะให้เธอดูว่ามันแตกต่างกัน
ว้ายแสงขาวมากูตาย
ระเบิด
อะไรเนี่ย มันคือแสงอะไรกันนะ
เราเจอเดินไปแบบมาดแมน
<laughs> กว่าตายแล้ว
เลยแบบมาดแมนเงยหน้าขึ้น อะไร
ฉันได้บอลลูนแล้วจ้ะ
ยะ อ้าวเขาฆ่าฉันน่ะ ตายเลย
ฉันได้สิ่งที่ดีกว่าอนาคตของแก ฉันจะเออฉันทำกับดักดีกว่าใครใครที่มาเอา จะต้องขึ้นนั่งบอลลูน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันถูกบอลลูนฉัน เร็ว สามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งว้ายกูไม่ได้ของอ่ะตายเลย
ของก็หมดอ่ะตาย
อ๋อไม่ใช่ ผู้อ่อนก็อย่างนี้แหละมาสู้กันสิอีบ้านส้ม
ใช่ อ่อนก็งี้แหละ เป็นอาวุธยังไม่มา โอ้โห
ก็กากเนาะก็กากไม่กล้าออกมา
คนดูเขาจะบอกว่ารังแกเด็ก
เขาไม่ได้ยินเสียง
อ้าวจะตายอ้าวจะตาย
โอ้ไม่นะ ฉันได้กลับมาบ้าน เป็นสิ่งที่ดีจังเลย ฉันไปดูใหม่ดีกว่าว่ามีของอะไรมาบ้าง
อยากอยากโดนคนข้างบ้านอ่ะ ทำไมฆ่าเฟดอ่ะนิสัยไม่ดี
แกไม่ใช่แฝดฉัน แกมันแค่อีกคนก๊อปชุด
<laughs> ก็เธอให้ฉันซื้อ เธอบังคับให้ฉันซื้อฉันต้องเสีย Robux ตั้งห้า Robux
แกมาแอบดูฉันตอนฉันกำลังเลือกชุดสวยๆ
ไม่เหมือนกัน
แล้วแกก็ผลักฉันเข้าห้องเสื้อผ้าแล้วแกก็ตอกฉัน
มันไม่เหมือนกันซะหน่อย มันไม่เหมือนกันซะหน่อย
<laughs> ตรงไหน
ฉันใส่ไซส์ S เธอใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล
<laughs> แกนั่นแหละใส่ไซส์สาม เอ็กซ์ แอล
<laughs> อันนี้คือฉันเสกมันใช่ไหม แต่ทำไมฉันเกือบโดนมันค่ะอันนี้นะฉันขอดูหน่อย อู้
น้องฉันได้ของดี
ดูคนโลมามาได้ เอ้ยวานหรือโลมาวะเนี่ย วานเพชฌฆาต
ว้า
ว่าตัวมันตึงอะ อีอี
ว่าอีนั่นมันเฉียวมึง
นายอยากมารับฉันปะ
ฉันไม่รับกะหรี่หรอก
ตอนนั้นน่ะยังไงอะว่า
สน
นางนางบินไปชนบ้านใครก็ไม่รู้แล้วนางก็แบบมาโผล่บ้านฉันแล้วพอฉันกระโดดออกนางก็หาย
ได้ยินเสียงมีเหมือนมีดาบ อ๋อไม่ใช่ คิดไปเองนี่เอง ห้า สี่ ว้ายกูกำลังจะได้ของอีควาย
โดนเหรอ
เฮ้ย ของมาแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว
ว้า ว
อดเลย
อดเลย
เมื่อกี้อ่ะ อีห่า อะไรไม่รู้แม่งวิ่งมาชนกูตายอ่ะ นิสัยเสียชิบหาย อีข้างหน้าก็เหมือนกันกูฆ่ามันแน่ ว้าอีเหี้ย อีควาย อีสัตว์
เอ๊ะ
ฉันไม่เล่นให้พวกแกดูหรอกนะ นานขนาดนี้ฉันไม่เล่นให้พวกแกดูหรอก เพราะฉันขี้เกียจไปอัดคลิป
เอ้ยทำโดนใครฆ่าก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันขี้เกียจตัดลงน่ะ เพราะยังไงฉันก็อัดคลิปฉันไม่ตัดอยู่แล้ว ลงด้นสด ความลับถูกกระจายแจ้ง อ๋อ กระจายแจ้งคืออะไรเหรอจ๊ะ บอลลูนแห่งรัก ใครที่นั่งจะมีความรักและมีความสุข
รู้ได้ยังไง ขนาดมึงนั่งมาหลายปีแล้วกูยังไม่เห็นมึงมีแฟนสักทีเลย
นั่งหลายปีอะไรกูเพิ่งนั่งกว่ากูยังไม่ลองใช้บอลลูนเลยกูยังบินไม่เป็นเลย
เออ นิสัยไม่ดีอีสองตัวนี้นะอีกแล้วนะ
กดอะไรอ่ะ
ถ้าฉันได้พรมบ้างนะ
อย่ากูโอ้อีห่ากูกำลังจะขี่บอลลูน
ถ้าฉันได้พรมบ้างนะฉันจะฉันจะฆ่าหัวนี้
อีสัตว์
มาทำลาย
เรื่องของมึงเถอะกูลงแล้ว พวกขัดอนาคต พวกทำให้คนไม่มีอนาคตเอ้ย ฉันก็อยากนั่งบอลลูนแบบดีๆ
ดูเขาทำสีเขาหน้าแบบเขาหน้าตบมากเลย
เฮ้ยอะไร lucky block อะ เขาได้ lucky block ปริศนาไปอ๋อแล้วบอลลูนกูหาย คลิกบอลลูน โอเค อ๋อคลิกค้าง สนใจมานั่งบอลลูนด้วยกันไหมจ๊ะ
อยากนั่งจังเลยไปเป็นฆ่าเขาได้ไหม แต่ว่าเราไม่เร็วเหมือนพรมเขาอะ เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเปรมมานั่งด้วยดิอยู่ไหนอะ
อยู่บนหัวมึงอะ
มึงโดนระเบิดไหมเนี่ย
<laughs> ลั่นลงแบบไม่มีคน <laughs> บอลลูนไร้คน ฉันถูกระเบิดอ่ะใครใช้อ่ะ
ว้าว อี เย
ฉันได้กระทามาไหนบอลลูนฉันหายไปไหน
อี
ใครเอาบอลลูนกูไป
ไม่รู้
ว้ามึงเอาบอลลูนกูมา
ไอ้ กูไม่ได้เอา ฉันใช้อันนี้เนี่ย
ปล่อยงูฉกแม่ง
เออ
<laughs> งูฉกใครอะ
จบฉันนะสิไม่ไหว ไม่มีเนาะ
ก็มันเอาฟีนิกซ์มาเฉี่ยวจี
ไอ้สองตัวนี้มันจะมันเก่งเกินไปละ ถ้าฉันฆ่าแกได้เมื่อไหร่ แกจะไม่มีที่ยืนในสังคม
จีจี้ฉกกีมัน รีโหลดนะซะด้วย
นี่คืออะไรอ่ะ ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเหรอ
จะพูดว่าแบบ ถ้าเราได้กล่องอันนี้เราจะจบคลิปก็คงไม่ได้เพราะน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ
ก็ เอ เค ไว้แล้วค่อยตัดตัดไป
ไม่เอามันยาวขี้เกียจตัด ไหนคนยิงอ่ะ กูเห็นแล้ว
โดนรังแกแน่เลย
เฮ้ย
<laughs> อย่าก่อกบฏ
เป็นไงหลบแบบ The Magic
<laughs> ระเบิดอยู่รอบข้าง
โอ้โห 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 มึงจะบินเฉียวไปไหน ไปไหนแล้ว
<laughs> เอ้ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะปล่อยไปไหนก็ไม่ได้
ก็ พอหอมปากหอมคอแล้ว
บอลอะไรอ่ะใครกิ้งมา
ก็สำหรับวันนี้ เราขอจบคลิปไปเท่านี้สวัสดีบ๊ายบายนะ จุ๊บมั่ว มั่วพ่อมึงสิ